ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ มาพูดคุยกันเรื่อง ตั๋วรถไฟช่วงปีใหม่นะครับปีใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็ เกือบจะเต็มแล้วนะครับสองร้อยสิบขบวนตั๋วรถไฟกลับบ้านปีใหม่ชั้นหนึ่งชั้นสองนั้น น่าจะใกล้เต็มแล้วนะครับเหลือชั้นสามก็เหลือไม่เยอะอีกเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหล่งข่าวจาก หนังสือพิมพ์ Daily News นะฮะ จากเพจนะครับเพจข่าวนวัตกรรม Daily News บอกว่า รายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งว่าขณะนี้ ยอดจองตั๋วโดยสารรถไฟชั้นหนึ่งและชั้นสองเต็มหมดแล้วทุกเส้นทาง ทั้งหมดสองร้อยสิบขบวน เหลือเพียงตั๋วโดยสารชั้นสามนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยตั้งแต่การรถไฟนั้นเปิดให้จองตั๋วโดยสารรถไฟล่วงหน้าได้ไม่เกิน สามสิบ วันให้แก่ผู้โดยสารที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็พบว่าตั๋วโดยสารชั้นหนึ่ง และชั้นสองนั้นเต็มตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะครับ ตามเพจ Facebook นี่หลายคนก็จองตั้งแต่วันแรกๆนะไม่ทันไม่ได้เห็นหลายกลุ่มเลยบอกว่าเปิด เคาน์เตอร์ขายตั๋ว แปดโมงครึ่งปุ๊บเข้าไปจองปั๊บเต็มปุ๊บเลย ไม่แน่ใจว่าเต็มเร็วมากๆเขาคาดการณ์นะครับว่าการเดินทางทางรถไฟในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นก็จะคึกคักมากกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ในปี หกห้า ที่ผ่านมาเพราะว่าปัจจุบันสถานการณ์ เรื่องของโรคระบาดนะฮะคลี่คลายลงไปแล้วรัฐบาลก็คลายล็อกมาตรการต่างๆลงไปทำให้การเดินทางนั้น คล่องตัวสบายนะไม่ต้องอะไรมากมาย จากรายงานข่าวนะครับเขาคาดว่าผู้โดยสารในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ที่จะถึงก็อยู่ที่ประมาณ วันละ เก้าหมื่น คนโอ้เยอะนะฮะวันละ เก้าหมื่น เนี่ยหรือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางปกติในช่วงเทศกาล ที่ยังไม่มีการแพร่ระบาดช่วงโควิดนะฮะ ปกติก็เฉลี่ยอยู่ที่วันละหนึ่งถึง หนึ่งจุดสอง แสนคน เดินทางด้วยรถไฟนี่มัน รถไม่ติดนะครับมันวิ่งแป๊บเดียวมันถึงได้แต่ถ้าช่วงเทศกาลเราเอารถยนต์ไปนี่อย่า อย่าหาทำนะฮะเสียเวลามากเลยใช้เวลาเกือบ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงก็มีนะครับรถติดหนาแน่นแย่งกันซื้อกินซื้อของถ้านั่งรถไฟนี่แป๊บเดียว ในส่วนของรถเชิงพาณิชย์นะครับที่เอามาบริการแล้วก็รถเชิงสังคมที่จะเปิดให้บริการในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีทั้งหมด สองร้อยสิบ ขบวนต่อวัน ประกอบไปด้วยขบวนรถเชิงพาณิชย์ หกสิบหก ขบวน ซึ่งก็แบ่งเป็นสายเหนือ สิบสี่ ขบวน สายตะวันออกเฉียงเหนือ ทางอีสานนะครับ ยี่สิบสอง ขบวน สายใต้ ยี่สิบแปด ขบวน สายตะวันออก สอง ขบวน ในส่วนของขบวนรถเชิงสังคมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ขบวน ก็จะแบ่งเป็นสายเหนือ ยี่สิบสอง ขบวน สายอีสาน ยี่สิบแปด ขบวน สายตะวันออก ยี่สิบสอง ขบวน สายใต้ สามสิบ ขบวน สายแม่กลอง แปด ขบวน และสายมหาชัยอีก สามสิบสี่ ขบวน การรถไฟก็ได้เตรียมแผนอำนวยความสะดวก และความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชนเอาไว้แล้วนะครับ โดยจะพ่วงตู้โดยสารในรถโดยสารขบวนรถประจำให้เต็มหน่วยลากจูงตามความเหมาะสมด้วย ทั้งขบวนรถด่วนรถเร็วและก็รถธรรมดา และก็รถท้องถิ่นทุกเส้นทางนะครับ เฉลี่ยขบวนละ หนึ่งถึงสอง ตู้ที่จะเพิ่มเข้าไป นอกจากนี้นะก็จะจัดเดินรถพิเศษช่วยการโดยสารนะฮะเที่ยวไปไปส่งนี่ออกจากกรุงเทพนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมี สี่ ขบวนนะครับ ประกอบไปด้วยขบวนที่ เก้าห้าห้า เส้นทางกรุงเทพศิลาอาสน์ ออกจากกรุงเทพประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาสามสิบ นาที หรือว่า สี่ทุ่มครึ่งนั่นแหละครับ สี่ ถึงศิลาอาสน์ประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง ก็ถือว่าเร็วสบายสบายขบวนที่ เก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ เส้นทางกรุงเทพไปอุบลราชธานี จะออกจากกรุงเทพประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ไปถึงอุบลราชธานีก็ประมาณ เก้าโมงเช้าพอดี ขบวนที่ เก้าหกเจ็ด เส้นทางกรุงเทพอุดรธานีนะฮะ ออกจากกรุงเทพเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ไปถึงอุดรประมาณ แปดโมงสิบนาทีขบวนที่ ห้า นั้นเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ ออกจากกรุงเทพเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ ถึงเชียงใหม่ประมาณ แปดโมงสิบเหมือนกัน นี่เป็นขบวนเสริมเข้ามานะ เดินช่วงพิเศษ ในส่วนของเที่ยวกลับนะครับ วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็ปีใหม่แล้วนะครับ ใครที่ไม่ไหลต่อเที่ยวต่อก็เดินทางกลับได้นะครับ ก็จะมี สี่ ขบวนก็ประกอบไปด้วยขบวนที่ เก้าหกสอง เส้นทางศิลาอาสน์กรุงเทพ ออกจากศิลาอาสน์เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที ถึงกรุงเทพตีสี่สิบนาทีนะครับ ขบวนที่ เก้าสามสี่ เส้นทางอุบลราชธานีมากรุงเทพนะครับ ออกจากอุบลเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึงกรุงเทพ หกโมงยี่สิบห้านาที ขบวนที่ เก้าสามหก เส้นทางจากอุดรธานีมากรุงเทพ ออกจากอุดรนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ถึงกรุงเทพ เจ็ดโมงครึ่ง ขบวนที่ หก เส้นทางเชียงใหม่นะครับ กรุงเทพออกจากเชียงใหม่ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึงกรุงเทพ แปดโมงเช้า ทั้งนี้นะครับการพ่วงตู้โดยสารและจัดขบวนพิเศษจะรองรับผู้โดยสารเพิ่มได้อีกวันละประมาณ หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียวสำหรับการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็ หลายหลายหลายอย่างนะครับ ความปลอดภัยอะไรต่างๆก็ต้องดูแลกันด้วยนะครับ ผู้คนแออัดสิ่งของหลงลืมนะฮะ อย่าลืมกัน ไม่ใช่ไปเดินไปมัวแต่วุ่นวายลืมของโดดขึ้นรถ แม้กระทั่งรถติดด้วยนะครับ รถติดนี่อย่าลืมนะ ไปให้ทันเวลารถออก แต่ส่วนมากรถไฟเขา รอนะ นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าอย่าไปคาดหวังนะครับ ว่าเขาจะรอจริงๆ ก็หวังว่าปีใหม่นะครับ ทุกคนคงจะเที่ยวได้สนุกและหลายคนที่จองได้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ใครที่จองตั๋วไม่ได้เลย ก็ต้องหาทางกลับกันละครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่กรุงเทพ หรือว่าไม่ต้องเดินทางก็อาจจะสะดวกดีเหมือนกัน ไปท่องเที่ยวหลังจากปีใหม่ก็ได้นะ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าจะเป็นวันรวมญาติในช่วงปีใหม่ก็ดีเหมือนกัน ดังนั้นทุกคนไปเที่ยวระมัดระวังตัวนะครับ ดูแลความปลอดภัยของตัวเอง ทรัพย์สินของตัวเองนะฮะ ไม่ดื่มไม่เมามากเกินไป ยังไงเสีย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ผู้ที่จองได้ก็โชคดีก็ดีใจด้วย ผู้ที่จองไม่ได้ก็หาทางเอาใหม่แล้วกัน เส้นทางอื่นไปเที่ยวที่อื่นหรือว่าปรับเปลี่ยนแผนได้หมดนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังก็มีข่าวมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้แหละฮะ มีรถเที่ยวพิเศษ รถไฟเต็มเร็ว เออ นี่อาจจะเป็นปีใหม่ สุดท้ายที่หัวลำโพงที่จะ คึกคักและก็พลุกพล่านนะครับ เพราะว่าปีถัดไปนั้นน่าจะ เป็นที่สถานีกลางบางซื่อ แล้วก็ทางคู่หลายๆเส้นทางอาจจะเสร็จแล้วนะฮะ ปีหน้าปีใหม่ปี หกเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นู่นข้ามไปถึงปีนู้นเลย พูดกันไกลๆ เพราะว่าประมาณ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เขาจะเปิด ใช้สถานีกลางบางซื่อเต็มรูปแบบนะครับ จะเอารถไฟทางไกลขึ้นไปวิ่งให้บริการที่สถานีกลางบางซื่อ ฉะนั้นสถานีต้นทางต่างๆที่เคยเป็นสถานีกรุงเทพก็จะถูกโยกไปเป็นสถานีกลาง คงเหลือไว้เพียงรถชานเมืองที่จะเข้าไปที่หัวลำโพง หัวลำโพงไม่ได้ปิดนะครับ หัวลำโพงไม่ได้ย้ายด้วย อยู่ที่เดิม และก็ยังให้บริการเหมือนเดิม แต่รถทางไกลจะไม่อยู่ที่หัวลำโพงแล้ว แค่เปลี่ยนทางขึ้นมาขึ้นที่สถานีกลางบางซื่อนะ มากันได้ สบายสถานที่ กว้างขวาง โอโถง โอ้ใหญ่ แล้วก็เดินไกลนะครับ ใครไม่เคยมาเดินไม่รู้ วันนี้ Take Photo ขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ขอบคุณครับ